เชียงคาน จังหวัดเลยประเทศไทยเนาะนี่ถนนคนยางคนหลายหลายได้เขาเจ้ายางนะแถวๆนี้คนจะบ่ได้หลายปานใดแต่ว่าคนจะไปหลายอยู่ อยู่ประมาณ ซอยสิบ ซอยสิบสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะไปฮอดจนฮอดอ่าฮอมซอยสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นนะคนก็จะหลายนะแถวนี้ก็จะเงียบๆสงบเดี๋ยว PadubDin จะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เขาจะ ย่างเลาะหาแนวกินนะนี่ คนหลายแหงได้คนหลายแหงนะ บรรยากาศนี่สุดยอดเลย ขนาดแถวนี้คนก็ยังหลายด้วยไปลุ่มพ้นแหงคนแหงจะหลายนะ เดี๋ยวเราลองหาแนวกินกันเด้อ ปกติเขาเจ้าว่าว่าวันศุกร์วันเสาร์ คนจะหลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อวันจันทร์ได้แต่ว่า คนก็คือว่าหลายอยู่นะวันจันทร์คนก็คือว่าหลายหรือว่า เขาเจ้ามีงานบุญผีตาโขนอยู่ที่ด่านซ้ายนะ ด่านซ้าย อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายบ่ได้ไกลจากนี่เนาะคนเขาเจ้ามาเที่ยวงานบุญผีตาโขนแล้วก็ หลายๆคนก็เลยมาเที่ยวที่เชียงคานนี่นำนะ คนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวหมดแล้วเนี่ยที่ย่างอยู่แถวๆนี้นี่ อันนี้เขาเจ้าขาย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูทอดไหมครับชุดละสามสิบครับ
หมูปิ้งหรือหมูทอด
ทอด
หมูทอด
กระเทียมพริกไทย
ห่อห่อหน้าใดขายได้
ห่อละสามสิบบาทจ้ะ
อ่าสามสิบ
ห่อละสามสิบบาทเอาห่อหนึ่ง สามสิบบาทนี่คือมีข้าวเหนียวพร้อมปะ
มีแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวกับหมู
โอ้ได้ได้ได้ หมูทอด สามสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจ นี่จะห่อแบบนั้น ไปแล้วก็พร้อมกินเลยเนาะ
อืม
พร้อมกินเลยครับ
ค่ะพร้อมกินเลยค่ะ
ย่างแล้วก็ น้ำหมักเกี้ยง เอาขวดหนึ่งแน่
หนึ่งใส่ถุงไหมครับพี่
ขวดหนึ่ง อันนี้ผสมน้ำตาลบ่
ผมใส่นิดหนึ่งครับ
มีแบบบ่ใส่เลยบ่
มีครับ เดี๋ยวผมเทให้ใหม่
เอาอันนี้ก็ได้แทนกัน
แต่ว่ามันอันนี้อร่อยครับ
โอเคโอเคใส่นี่ก็ได้ นี่ สามสิบห้าบาทบ่
ครับผม
ตอนนี้ฝนตกลงมานะก็เฮ็ดให้คนน้อยลงไปเลย ฝนตกลงมาค่อนข้างจะแห้งได้ตอนนี้นะ ถ้าบ่ได้เอาคันโฮมมานี่ ยางเลาะไปเรื่อยๆมีโอกาสเปียกเช่นเดียวกันได้นี่เบิ่งชายคานี่ โอ้คนหลายคือขึ้นแหง แถวนี้จะมีเป็นห้านเบียร์ห้านกินดื่มเนาะนำแล้วก็ มีขายอาหารการกินไปนำ อันนี้ซอยเก้าเนาะ แถวแถวซอยเก้า เดี๋ยวหาแนวกินไปก่อนนะ ເຮົາຍ່າງບໍ່ຖືກທາງໄດ້ຕອນນີ້ ຍ່າງເບື້ອງຝັ່ງນີ້ ບັນຍາກາດ ແຕ່ຝົນຕົກ ອືມ ປາໝຶກ ປາໝຶກທອດ
อะไรดีคะ ร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปด อันนี้มีแปดสิบ
ດຽວລອງຍ່າງເລາະໄປເບິ່ງກ່ອນນະ ຍ່າງເລາະເບິ່ງໄປເບິ່ງກ່ອນ ຂະໜາດວ່າອັນນີ້ມື້ວັນຈັນໄດ້ນີ້ ຂະໜາດວ່າມື້ວັນຈັນ ຖ້າເປັນມື້ພັກມື້ຫຍັງນີ້ ຄົນແຮງຊິຫຼາຍ ປານງານບຸນເລີຍເນາະ ເຮືອນພັກແຖວນີ້ຫັ້ນສ່ວນຫຼາຍຈະເຕັມເນາະ ບໍລິເວນແຖວແຖວ
ตัวนี้แก้ร้อนแก้เผ็ดได้ดีเลยใครไม่เคยทานไม่ซื้อให้ทานก่อนได้ค่ะ
ซอยสิบสามสิบสี่เป็นต้นไปไปฮอดซอยสิบหกสิบเจ็ดนะ แถวนี้จะคึกคื้นแฮงเนี่ยคนจะหลายแฮงแล้วก็บ่อนพักอีหยังก็ค่อนข้างจะเต็มบริเวณแถวๆนี้ ส่วนร้านค้าขายเครื่องบริหารอาหารก็บ่ได้เพิ่งคำว่าแบบว่าติดๆกันไปเนาะ ก็จะมีแบบกำลังพอดีอะนะ บ่ได้แบบว่าแน่นเกินไปแบบติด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 กันไปเกินไปนะ แบบนี้เลยบรรยากาศร้านขายเครื่องอย่างก็มีนะ แล้วก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆว่าสิซื้อปลาหมึกปิ้งยังบ่ทันได้ซื้อเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย
แต่พอเสือระบายเออผมไม่นะ ปากหม้อค่ะ
ปากหม้อ
อันนี้จะเป็นปากหม้อไทยนะคะ ปากหม้อยอนห่อแป้ง ปากหม้อยอนห่อไข่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
สี่สิบบาทได้
สี่สิบบาท
อันนี้จะเป็นแป้งธรรมดา นี่จะเป็นแป้งอันชั้น
อ๋อ เอาอันสั้นหนึ่งกล่อง สี่สิบบาทนะ ปากหม้อภาษาลาวเอิ้นว่าจังไดปากหม้อคือกันนะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ เลย เอ้ามีรถเข้ามาจ้ะ ของกินก็หลายหลายนะบ่ฮู้ว่าจะโฟกัสอิหยังเป็นตำเป็นหยังบ่นี่มีบ่อนนั่งให้นั่งนี่ล่ะ ซื้อหยัง เลียวแล เลียวแลผัดไทยนะแล้วต่อคิวกันซื้อ
มันมันมันชื้นแล้วอ่ะ
กุ้งปิ้งปูปิ้ง แมงอย่างก็บ่ฮู้เด้อ ตัวดำๆ
เราจะสั่งแล้วว่ามาทำไม่หมดแล้วแม่ก็เลยถามว่าเดี๋ยว เออมาเอาได้ไหม
ไส้กรอกหมูล้วนหมูส่วนหมูล้วน
หนึ่งร้อยบาทครับ
ไม้ยี่สิบห้าบาทจ้า
ไส้กรอกหมูล้วน ลองซีมันหนึ่งแน่
หั่นไหมคะ ตัดไหม
ตัดตัด มันมันออกส้มๆวะ
ตัวนี้ผสม
ถามได้นะครับเราดูก่อน
บ่ส้มวะอ๋อ อ๋อมันหั่นไปแล้ว
ลองใส่ดูเลยครับมีใส่เสริมวันเกิดด้วยนะครับ
อ่า อันนี้จะเป็นลูกซีนนะทุกคน ว้าเป็นตากินขนาด ตาแซ่บขนาดเลย ยาวยาวยาวนะ ยางจนปวดขาพุ่นนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยยาวไปพุ่นเนาะPadubDinยางมาบ่ไกลๆแล้วยังบ่สุดง่ายๆเนาะทุกคนก็บรรยากาศสุดยอดเลยคนหลายขนาดว่าฝนตกแล้วก็เป็นมื้อวันจันทร์ถ้าเป็นมื้อวันพักคนแฮงสิหลายเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้PadubDinก็ย่างมาพอคร่าวๆเนาะบ่ได้แบบ ถ่ายเจาะจงไปหลายบอนแล้วก็บ่ได้ย่างไปทัวร์เนาะก็ มาเที่ยวกันได้เนาะทุกคนที่เชียงคานหลายคนน่าจะฮู้จักกันดีเนาะน่าเที่ยวขนาดใดบรรยากาศคักถ้าเป็นช่วงยามหนาวนี่คือแหงสุดยอดแหงคักเลยนี่คือของที่เราได้นะทุกคนของที่เราได้ย่างเลาะไปเลาะมานี่ได้แต่แนวกินบ่หลายเนื่องจากว่ามีแนวกินหลายฮะนะอันใดก็เป็นตาแซ่บนะก็เลยลองซื้อมาซีมลองเบิ่งนะ เขาก็สิกลับไปกินอยู่เฮือนพักเอาตอนนี้ สำหรับวิดีโอนี้PadubDinจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดี